เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับกราบสวัสดีชาวเกลือทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาเปิดกาชาของโนโซมินะ เมื่อวานก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับ ว่าตัวนี้มันดียังไงครับ เป็นตัว drop น้ำหอม แล้วก็ drop หยาดน้ำด้วย แล้วก็หลังตู้ก็โอเคมีประโยชน์ เกือบทุกตัวเลย นี่ครับ ผมก็จะมาเปิดด้วยเพชรจำนวน สามพันห้าร้อย เม็ดนะ สามพันห้าร้อย เม็ดนี่โอ้พอสมควรเลยนะฮะ เปิดจุใจเลยแหละ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตู้เขากัน ตู้เขานะครับ ก็จะหมดวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนหกนะฮะ เดือนมิถุนายนตอน สองโมงนะ อันนี้ก็ยังทันครับ ยังเหลือเวลา เป็นตัวที่ตีแรงมากๆเลยนะครับ อึ๊บ อึ๊บ นี่ มีประโยชน์ทุกตัวฮะ ยกเว้นสองตัวนี้ผมยังไม่แน่ใจ อ่า น้องหมานี่ไปหาข้อมูลมาแล้ว รู้สึกว่าจะตีกิวนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ step แรกเลยฮะ step ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ จัดไปเลย ผีเสื้อหนึ่งตัวฮะ ต้องไม่มีปาฏิหาริย์แน่นอนกับ step นี้ เฮ้ กดข้ามไป ได้ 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 เรามี สามพันห้าร้อย เมตร เราไม่กลัว step ที่สองมาเลย ผีเสื้อหนึ่งตัวอีกแล้ว ก็น่าจะไม่มีอะไรกับ step นี้นะ
平和のためには消すも。
คนดวงดีอย่างผมจะเกลือหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย step ที่สามจัดมาครับ สามครับ สาม ผีเสื้อสองตัว สามตัว ต้องมาแน่ นั่นไง ลุงฮะ ลุงครับ อืม
存在証
โอเค ชัดเลย พี วี พี ซึ่ง พี วี พี ผมไม่ค่อยอยากจะปั้นเลย แต่ก็โอเค เอามาก็ดี เดี๋ยวเอาไปลองเล่นกันหน่อยดีกว่า สาเหตุที่ผมไม่ค่อยอยากปั้น พี วี พี เพราะว่าผมมีสามตัวที่เทพๆอยู่ฮะ แล้วมัน พี วี พี มันปั้นมันก็ใช้ได้ในแค่โหมด พี วี พี นะ ปั้นพวก ตัวอื่นเอาไปฟาร์มมันยังโอเคกว่า พี วี พี สักพักเดี๋ยวมันก็ต้องเปลี่ยนตัวนะ แต่ ตัวเนี้ยมันหลบหลีกยมทูตตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมว่ามันก็น่าจะโอเคอยู่ เดี๋ยวเอาไปลองดูกัน สีเขียวอีกแล้ว โอเค จัดไปครับดี step ที่สี่ โนโซมินั่นแหละครับที่ผมอยากได้ เพราะว่าต้องเอาไปหาฟาร์มน้ำหอมกับหยาดน้ำไปในตัว step นี้ไม่ได้อะไรกดข้ามไป step ที่ห้าครับ การันตียังไงก็ต้องได้ไปดูกันเลย step ที่ห้ากับเพชร สองพันหกร้อย เมตร อือฮึ
力なきことは
ไร้พลังถือเป็นบาป โอ้โห ไอตัวนี้แหละที่ผมบอกว่ามันไม่มีประโยชน์ อ้า
俺の氷輪丸は。
โอ้ย ผมลืมปิดแจ้งเตือนนะ ขอโทษด้วยฮะทุกคน ตัวเดียวเหรอ ตัวเดียวครับ ไปที่ step ที่หกเลยฮะ step ที่หก เอ้ยแต่ผมคุ้นๆว่าตัวเมื่อกี้เหมือนจะลงหอคอยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ลงแน่แต่จำไม่ได้ว่าหอคอยไหน เออ มันต้องอย่างนั้น ฉันขอปฏิเสธฮะ
これが最後の
นี่คือเทส
月が天使。
เทนโชขั้นสุดท้าย เอาให้เอาให้แต่ได้ตัวนี้มาก็โอเค ถึงมันจะเป็นตัวเก่าแต่เป็นเป็นตัวที่ผมไม่มีไง ผมอยากได้อยู่เหมือนกัน เอาไว้สะสมฮะ ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย มีตัวเดียวฮะ ไม่เป็นไรครับ คนดวงดีอย่างผมจะเกลืองั้นหรือ จะเกลืองั้นหรือ สองพันสองร้อย เมตรครับ เหลือเฟือฮะ ยังเปิดอีกเยอะ โนโซมิจะมาไหม ไม่มีครับ ข้ามไปเลย <coughs> เริ่มได้กลิ่นฟาร์มเค็มนะฮะ step ที่แปด นี่แต่ผมดวงดีมาทุกคลิปเลยนะ ทำไมกาชานี้ โอ้โห ไม่ค่อยจะดีเลย อ่า มาแล้ว มาแล้ว
すぐに楽にして差し上げます。
อ๋อ โอ้โห มันต้องอย่างนั้น มันต้องอย่างนั้น เอามาตีกิวได้เลยช่วงนี้ ได้สองตัวการันตีหน้าตู้ก็โอเคแล้ว แต่กาชานี้มาแปลกนะ สามตัว อ่า ที่ว่าการันตีเนี่ย คือไม่มีติดสถานะอะไรเลย มีตัวเดียวนะครับที่ชุบชีวิตเพื่อนในทีม ที่เหลือไม่ติดสถานะอะไรเลย แค่สร้าง damage เฉยๆนะ step ที่เก้า ปกติอย่างน้อยมันก็ต้องอ่อนแรงบ้าง ติดแผลฉกรรจ์บ้างอะไรประมาณนี้นะฮะ ผีเสื้อสามตัวครับ ลงมาแน่นอน
俺の魔法は
เวทมนต์ของข้าอ๋อรู้แล้วอิจิโกะครับตัวนี้
誰かを守るためにあるんだ。
นั่นไง ผมมีอยู่แล้ว เดี๋ยวเอาไปกินกัน ไปเบิกเนตรได้ อ่าฮะ ตัวเดียวเหรอ สองตัวที่ผมบอกว่าไม่ค่อยอยากได้มันดันออกมาสองตัวเลย โอ้โห ทุกคน แต่ผมก็ได้ตัวหน้าตู้มาสองตัวเช่นกัน อ่า step ที่สิบครับ การันตีแน่นอน step นี้ จำนวนผีเสื้อมันเกี่ยวอะไรผมก็ยังไม่รู้เลยนะ ปัจจุบันเนี้ย หนึ่งตัวสองตัวสามตัวมันคืออะไรยังไม่รู้เลย
みんなの力になりたい。
นั่นสามตัวครบครับ โอ้โห สามตัวครบครับทุกคน สวยหรูสวยหรู เอาไปปั้นฟาร์มน้ำหอมครับ มันดีตรงที่มันได้สองอย่างฮะ ฟาร์มฟาร์มน้ำหอมแล้วก็หยาดน้ำไปในตัวเลย สวยครับ อือหือ ซึ่งผมเป็นคนขี้เกียจเปลี่ยนไง เวลาเราฟาร์มน้ำหอมอ่ะ เราก็ต้องเอาตัวหนึ่งไป สมมติเป็นสีฟ้าใช่ไหม ฟาร์มน้ำหอมเราก็ต้องเอาอ่า โมโมะหรือว่าป้าโอโนฮานะไปใช่ไหม แล้วพอฟาร์มหยาดน้ำสีฟ้าก็ต้องเปลี่ยนเป็นไอตัวช้างน้ำน่ะ เสียเวลาเปลี่ยนของอีกต่างหาก แต่นี่คือไปเลยครับของเดิม ฟาร์มยาวๆ อ่า ลุกมาอีกแล้ว
これが
นี่คือวิถีแห่งคุณธรรมที่ข้าจะก้าวไปโทเซน
正義の。
ชัวร์ป้าบ นั่น สวยหรู โทเซนอีกแล้ว อ่า ไม่เคยเข้าไปดูกาชาโทเซนแล้วนะ แต่เขาว่าโอเคอยู่นะ ตัวใหม่ๆผมว่ามันก็โอเคหมดแหละ อ่า ยังเหลือเพชรอยู่จำนวนหนึ่งครับ step ที่สิบสอง จัดไปเลย วันนี้เปิดหมดนะฮะ สามพันห้าร้อย เมตร อะไรเนี่ย ทำไมหลังๆดวงดีจัง
みんなの力になりたい。
มันต้องอย่างงั้น อ่า มันต้องอัพ เอส พี แล้วก็ Critical <laughs> ให้มันแรงกระฉูดไปเลย ได้ เอ ที เค อีกอันหนึ่งก็จะดีเลย อ่า ตัวเดียวครับ แต่ถือว่าโอเคฮะ step ที่สิบสาม อ๋อ ประมาณ สามพันห้าร้อย เมตร ประมาณ สิบห้า step นะฮะ น่าจะ อีกแล้วเหรอ โอ้โห นี่ออกรัวๆเลยนะเนี่ย บอกแล้วผมเป็นคนดวงดี ได้ถึงทะเลฉันก็ อ่า มัน อ๋อ ตัวนี้มันตัวไหนเนี่ย ผมไม่เคยเห็นเลยอ่ะ เหรอ ตัวเก่าหรือตัวใหม่ก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมขออนุญาตแวะไปดูหน่อยนะ เฮ้ย กดเร็วไปหน่อย โอเค ได้สองตัวฮะ พี วี พี สองตัว อือฮึ ดูง่ายๆเลยครับ ดูจากอันนี้ ปั๊บ ปั๊บ อืม น่าจะเก่าหรือเปล่า ชุดว่ายน้ำเหรอ ไม่คุ้นเลยฮะ ไม่คุ้นจริงๆครับ ตัวเก่าตัวใหม่ยังไงใครรู้บอกผมหน่อยฮะ โอเค step ที่สิบสี่ครับ สิบสี่จัดไป ผีเสื้อสองตัว สามตัว มาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วเหรอ โอ้โห ออกยังกระแจก
すぐに楽にして差し上げます。
นั่น รัวๆเลยครับ สำหรับตัวหน้าตู้ สวยมาก สวยมาก ออกทุก step แต่ว่าออก อ่า step ละตัวนะฮะ อืม step ละตัวผมว่าโอเคละ มี step step สอง สอง step เมื่อกี้หรือเปล่าที่ออก ที่ออกสองตัว มา <coughs> เหลือสองร้อยยี่สิบห้า จะพอเปิด step ที่สิบหกหรือเปล่าไม่แน่ใจ
俺の魔法は
โอเค อิจิโกะฮะ มาดิ มาอีกตัวเถอะ มาอีกตัวหนึ่งเถอะ โอ้ย ตัวเดิมด้วย โอ้ย แจกจังนะ ไอตัวแบบเนี้ย โอเค โอเค พอครับ พอ step ที่สิบหกจัดไป ผีเสื้อหนึ่งตัว เปลืองเพชรแน่เลย นั่นไง อ่าฮะ เหลือ เจ็ดสิบห้า เมตรเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนมีกาชาไหนที่ถลุง เจ็ดสิบห้า เมตรได้มั่ง ไม่มีเลยฮะ ไม่มีเลย โอ้โห เสียใจเดี๋ยวแวะไปกาชานี้สักสอง step นะฮะ โอ้ผมได้ตัวหน้าตู้เยอะอยู่นะเนี่ย ตัวหลังตู้ก็เยอะอยู่โอเคอยู่ ได้โทเซนมาก็โอเคแล้วฮะ step นี้ไม่ได้ เดี๋ยวขออีกสักโอ้โห ไม่ได้ครับทุกคน โอเคครับ ไม่ได้ครับ ห่วงยี่สิบห้าเพชรไว้ เอ่อ กดตายเกิดเดี๋ยวหา โอเคครับ ไงสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ กับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ อย่างนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ